กระสางเนาะบ่ฮู้ว่าสีทาสางหรือสาง กระทาให้มันติด เอ้าไปสัตว์แปะมันก็เฮียหมดแล้ววะ เออก็ยังแป้งมันขึ้นเทิงบ่แม่นบ่ เออ อันอันอันปลายแป้งบ่แม่นบ่เอาขึ้นเทิง กาดมันฮะ เออ เอาอืมเอาเฮ็ดได้ก็เฮ็ด
ลงลุม
<laughs> โอ้ยกะปินอัน <laughs> สำคนเทียนทาซี สบายดีท่านผู้ชมก็ว่าผมก็ส่ง thip channel เนาะตอนนี้กะอยู่ฐานเนาะพี่น้องอยู่ถาดไก่ถาดพอยเนาะก็คือมื้อนี้หลังเออเมื่อวานนี้เนาะหลังจากที่ว่าทุกคนได้รับรางวัลไปหมดทุกคนแล้วเนาะพี่น้องกะมื้อนี้กะเป็นอีกมื้อเนาะสิพากันมาอัน เฮ็ดเรือนให้ใหม่ให้พอเนาะ <laughs> นี่เนาะเฮ็ดเรือนใหม่ให้พอก็คือสื่อสื่อซีมาทาเนาะอ่าไอเดียนี่ก็เป็นความคิดของพี่ชายเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเพิ่นสิกลับเวียงเลยเนาะเพิ่นก็เลยว่าแบบอยากเฮ็ดอีหยังไว้ให้เนาะเพราะว่าเพิ่นมาเบิ่งเนาะ <laughs> อยู่นี่ก็บ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดความสะอาดอีหยังเนาะมื้อนี้ก็เลยเพิ่นก็เลยมาอัน อนามัยเนาะนี่เนาะตัดโกนต้นไม้ออกแล้วก็ อ่าอนามัยขี้เหงื่อแล้วก็ปัดถาเนาะแล้วก็ซื้อซีมาทาเนาะพี่น้องแล้วก็ซื้อซีมาทาให้เพราะว่าแต่ก่อนหัน น้องชายเนาะพอนิสามาเฮ็ดไว้เลยเนาะพี่น้องคือมาเฮ็ดคานนี่ไว้เนาะเผื่อว่าบ่ให้สัตว์บ่ให้งัวอิหยังเขาไปไปซีถาดเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันได้ทาสีพอดีว่าปีนี้อ้ายเพิ่นมาเนาะแล้วก็เลยว่า มีโอกาสเนาะพี่น้องก็ หาเลยว่าหาเวลามาเฮ็ดให้เนาะ นี่ก็ ทาแล้วเป็นเยี่ยมหอยเนาะพี่น้อง ซื้อสีขาวทั้งเท่าไดเกาะสีนี่
ทางรีบ
อืมรวมอุปกรณ์ทุกอย่างเนาะพี่น้องที่เพิ่นไปซื้อมื้อเช้านี่ก็คือสองแสนห้าเนาะสองแสนห้าก็ประมาณ แปดร้อยปลายเนาะแปดร้อยปลายกว่าบาท นี่กะตอนนี้ก็ทาเป็นเยี่ยมหมดเลยเนาะพี่น้องแต่ว่าสี <laughs> หลังจากที่ว่าทาแล้วมืดแล้วเนาะเพราะสีเรือ <laughs> เพิ่นก็มาแต่งไว้ <laughs> แต่งต้นไม้แต่งหยังไว้ให้เนาะเฮ็ดเป็นหัวเนาะพี่น้อง
คืนนี้ป้าเท่า
ฮะ <laughs> มากลางคืนกะ
ขยันไปได้
เออมันแป้นเลยได้ก็บ่เป็นตาย้านดอกมีไฟเนาะ อยู่นี่พอน้องนิวเอาไฟมาใส่เลยเนาะอยู่ของงัวนี่ บ่ไตงัวแล้วก็อยู่หันก็มีอันอัน อ่าไฟอยู่ขอกบอีกดอกหนึงเนาะ นี่ สีที่เพิ่นซื้อมันอยู่เก้าสิบสีเหล้า
ทิพก็อังกบให้เลยกับอะไรปะ
จะน่าได้ กบซะ
อ่างกบใส่เลยเนาะพี่น้อง
ยังบ่แล้วอังกบ
ยังไปจอดประตูเลย
ใส่เลยเนาะใส่ก็อ่างกบอีกเลยเนาะหากะเฮ็ดประตูหัวหากะแล้วไปเนาะพี่น้องเมื่อวานนี้ยังบ่แล้วซ้ำนี่สิไปจอดต่อบ่มื้อนี้โอ้ประตูหัวกันยังบ่ทันแล้วเนาะเพิ่นว่าเพิ่นตั้งแต่เพิ่นมาเนาะพี่น้องก็คือได้ประตูหัวเนาะ
ยังบ่เลย
<laughs> แล้วก็ได้ทาเสียนถาดนี่ให้พอไหมเนาะ
กล้องวงจรปิดก็ยังบ่ได้ติดตั้ง
เบิ่งบัดนี้ก็คือ
ติดผมใช้ไฟ
ยังนางเอกในอีก
ยังติดตั้งกล้องวงจรปิดอีก
ยังติดตั้งกล้องวงจรปิดลงวินโดว์คอม แลนไฟแม่นบ่
อืม
ยังหลายอย่างอยู่เนาะ อันนี้ก็คือหน้าที่ของอ้ายเนาะ
อัน
<laughs> ที่ต้องเฮ็ด
จะได้ไปซื้อเหล้าครับซื้อยาสูบซื้อ
ซื้ออันเครื่องอันมาให้ ตอนเที่ยงว่าสิเฮ็ดเมนูอันอันนั้นอยู่บ่เพิ่นข้อไก่น้ำพอน้องนิ้วเนาะก็ว่าสิให้เพิ่นซองโตเนาะพี่น้องเพิ่นอยากเฮ็ดอัน
ไป
เพิ่นอยากเฮ็ดอัน ปิ้งไก่ทาปลาแดกเนาะเพราะว่าเห็นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่เวียงแซ่บเนาะพี่น้องก็ลองสิลองมาเฮ็ดลองเบิ่งเนาะเพราะว่าบ้านเฮายังบ่คันเคยเฮ็ดจักเทื่อกะเพิ่นขอซองโตตัวหนึงเพิ่นสิ
ไก่ทำไปแล้ว ไก่อบฟางเลยยังบ่ได้เฮ็ด
ไปได้ที่อื่นแล้วก่อนนี่
ทาปลาแดกแล้วก็ตัวหนึงสิบ่ทา
ตาแห่งใหญ่
เป็นเงินที่เอื้อยทิพย์แบ่งให้เพิ่นจากจากเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องที่ว่า เพิ่นก็เป็นส่วนหนึ่งในทีมงานเนาะที่ว่าอยู่เบื้องหลังตลอดมาเนาะกะกะเอื้อยทิพย์แบ่งให้เพิ่นก็เอาเงินส่วนนี้มาซื้อซีนี่เนาะมาซื้อซีแล้วก็มาซื้ออุปกรณ์ทาถาดหยังนี่เนาะพี่น้องกะสองแสนห้าเนาะ
ก็มากระบุกข้างล่างแถว
แบบนี้ก็งามดีได้นี่เนาะขึ้นแบบอันข้าวอาด เนี่ยมาแต่ไกลก็เห็นแต่เกาเซามองอยู่แบบ ก็บ่ค่อยมีแบบลูกเต่ากันเนาะพี่น้องก็คือแบบ ยากเวียกคู่คนเนาะบ่ค่อยมีเวลาได้เข้ามามีแต่วันศีลเฮาก็มาบูชาซื่อๆเนาะเฮาบ่ทันได้มีเวลามาอนามัยแบบว่าคือมาท่าว่าสิก็คือแบบแบบ ใหม่ขึ้นมาแน่เนาะสั่นและเสามองอยู่ กะสางเนาะบ่ฮู้ว่าสีทาสางหรือสางทาสี <laughs> เปื้อนมึน
ไปทิ้งอยู่แล้วเนี่ย
เรือบ่ เรือก็เอาไปหาท่าไว้แถวเฮือนเด้มันเป็นสีห้องผืนตัว
มันเปื้อนมันไม่กี่ใหม่ตกสมัน
โอ้มันเปื้อนเนาะคันมันเลื่อนนึงว่าเอาไปทาเชือนแม่น้องนิวเนาะพี่น้องเพราะมันเป็นสีห้องผืน ลาดอยู่แถวผืน <laughs>
นางบอก
พอเพิ่นเฮ็ดนั่น ลูกมาอยู่ครบแบบนี้ก็คือสิดีใจเนาะพี่น้องถ้าว่ายังมีชีวิตอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็คือสินางในเมาอยู่ถาดนี่บ่จัก <laughs> จะว่านางยิ้มอยู่หั่นก็บ่จัก เพราะปกติลูกก็ลูกเต่าก็บ่ได้คอยได้อยู่นำเนาะด้นๆจังค่อยได้มายามตอนเพิ่นยังมีชีวิตอยู่กะคือตอนนี้ก็จากไปแล้วก็ลูกก็มาเกือบทุกปีเนาะพี่น้องเพราะว่า แม่เพิ่นคิดฮอดเนาะก็ได้มายามเพิ่น ทุกปีเพิ่นมาเพิ่นก็ฮักมีแนวเฮ็ดดอก <laughs> ปีนี้มาก็ได้ทาสีเนาะแต่ก่อนอ่าข้านข้านที่เบาดำมาเฮ็ดนี่ก็คือเป็นเงินของของพี่ชายนี่แหล้วเนาะพี่น้องเพิ่นฝากมาให้เฮ็ดเนาะตอนนั้น ก็ได้ได้พอนิซามาเฮ็ดให้เนาะเบาดำมาเฮ็ดให้ จังได๋ซำนี้เนาะ ปีนี้ก็ได้มาทาสีเนาะ ฐานนี่ สองพันสิบสี่เนาะ สองพันสิบสี่สองพันสิบห้าสองพันสิบหกสองพันสิบเจ็ดสองพันสิบแปดสองพันสิบเก้า สามสิบเอ็ด แปดปีแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาเลือกเอาถาดอ่านี่ก็สี สีทนพ้นทนอันนั้นเนาะถ้าว่าเฮาถาดตัว ธรรมดาก็สิแบบได้ทาสีทุกปีแต่ว่าอันนี้บ่ได้ทาเนาะ ได้ทาแต่คาดมันนี่เนาะพี่น้อง บ่ไปหาหน่อไม้มาแกงบ่ ว่าเขาเจ้าไปเลี้ยงงัวอยู่ปราสาทแล้วหาหน่อไม้มาเด้อ บอกพ่อน้องนิวเนาะว่าไปไปเลี้ยงงัวแล้วกะ เฮ็ดหยัง อันอันนั้นเด้มีลูกกิ่งอยู่เด้หันเด้แป้งก็มีอันเด้ในมือ ทีละสีทาง อืมมีกับไม้ตกเลย กระทายมันติด เอ้าไปสัตว์แปะมันก็เฮียหมดแล้ววะ เออกันยังแป้งมันขึ้นเทิงบ่แม่นบ่ เออ อันอันอันปลายแป้งบ่แม่นบ่เอาขึ้นเทิง กาดมันฮะ เออ เอาอืมเอาเฮ็ดได้ก็เฮ็ด
มาลงรุมแล้วปวดเป็นเพิ่ม
<laughs> โอ้ยกะปินอัน <laughs> สำคนเทียนทาซี
ฮะ
อืม
ครับพูดได้สื่อสารมั้ง
<laughs> ดอกสีทาสาง อันนี้ก็สีสีทาสางคือว่าแล้วนี่ เอา
กาเนาะตอนนี้พี่น้องกะถ้าอ่าถาดเป็นทีมหอยเนาะกิจกรรมกับครอบครัวเนาะมื้อนี้เพราะว่า คือเจ้าไล่มือเลยแหละว่าอยากให้เพิ่นอนามัยแล้วก็ตัด กกอันนั้นลงเนาะแต่ว่าผู้ใดก็ติดภารกิจเนาะพี่น้องเพิ่นอายเพิ่นมาเพิ่นก็เลยจัดการให้เนาะกะคลิปนี้ก็เป็นกิจกรรมยามว่างสำหรับ ครอบครัวเนาะอันนะที่ระลึกถึงพ่อเนาะกะคลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับทุกกำลังใจที่ติดตามช่อง thip channel ตลอดมาเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย อันนี้ก็ ตั้งเสานะพี่น้อง เอาไวไฟเขาอยู่เทิงเฮือนอีกเพราะว่า เน็ตอยู่เฮือนเดี๋ยวนี้มันบ่ได้เนาะ ใส่มือถือบ่ได้พี่น้องแต่เก่าหันใส่ได้ไลฟ์สดได้สบายเดี๋ยวนี้จักมันเป็นหยังมัน ลิ้นบ่ได้เนาะบางเทื่อแบบแฟนคลับโทรมาลิ้นนำก็รับสายบ่ได้
มาทางไหม
คันอยู่พี่ก็คือแบบรับบ่ได้เลย
ต่ำเรื่องนี้นะ
เฮ็ดหยังก็บ่ได้เลย
เออนะบัดไรบัดเฮาดึงนะมันมาเอาเคยมันจะเอาเสียงเลย
ตอบเมนตอบหยังได้อยู่แต่ว่ามันก็ค้างๆเนาะก็เลยแบบว่า
บัดเฮาดึงซ้ายนะมันกงเข้าใจบ่
ได้เอาไวไฟเข้าไหม
กงมันจะกงแต่ลักมันบ่ได้ไปทางตีนเข้าใจบ่
เนาะ สามัคคีกันออกให้งานพี่เนาะ
อันนี้มันบุก
อ้ายน้องเคยแล้วก็
ตีนมันเอียงบัดเฮาดึงแล้วมันจะกงมาพี่
น้องชายเนาะเพิ่นหากาจอด
เวลานะมันก็
อันน่ะประตูแล้ว
มันก็ไปแต่ แต่ทางเทิงมันบ่แม่นมันสิไปทาง
เนาะพี่เนาะแล้วก็อันนี้ก็เพิ่นแปลงใหม่เนาะประตู มันเฮ็ดบ่ทันได้แล้วตอนนั้น มันก็ลักไฟเนาะเพราะว่าน้องสาวสิเอาไฟเข้าเฮือนนำ นี่ นี่เพิ่นว่าจอดใส่ไหมเนาะมื้อนั้นบ่ทันได้แล้ว เออนี่อันนี้เฮ็ดซะอีกตื่นมานี่ ลักไฟ ประมาณนี้เนาะเพราะว่า ตั้นบ่ให้งัวออกแล้วพี่น้องแต่เกาหันใส่ ลักใหม่ใส่อัน จมเขาจมออก <laughs> มันยากแล้วนั้น มันเตะเสกเตะเสกก็เลยว่า พี่ชายมาแล้วก็เลยแบบว่าให้เพิ่นสวยกันจอดอันนี้ซะมันจึงสบาย ใครออกใครเข้า สามัคคีกันเฮ็ดเวียกดีมื้อนี้
ไอ้ก็ประกวดเอามา เอาลองลงมาก่อน
ใหญ่มากแหละ คุณแม่มาแล้ว
ที่โผ ที่โผต้องมาแต่เว้น
รถเก่า